สามมุมมองกับคำถามที่ตอบยากคำถามนี้ค่ะ สมมุติว่าเวลาที่คุณไปสัมภาษณ์งานนะคะ คุณอาจจะเจอกับคำถามนี้ค่ะว่าสำหรับบริษัท เอ บี ซี แล้วเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวจีน แล้วก็ทางทีมงานของเราต้องการหาคนที่มีความชำนาญเฉพาะทาง คุณคิดว่าคุณเหมาะกับงานนี้หรือเปล่า ถ้าหากว่าคุณเจอคำถามนี้แล้ว คุณจะรู้สึกยังไงคะ รู้สึกว่าเขาต้องการอะไรจากเรา ซึ่งวันนี้พี่แอนนี่จะมาแชร์สามมุมมองค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือความชำนาญเฉพาะทางค่ะ เขาอาจอยากจะรู้นะคะว่าคุณเนี่ยมีทักษะหรือประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับงานที่ต้องการหรือไม่ค่ะ อย่างที่สองค่ะ นั่นก็คือความเข้าใจด้านวัฒนธรรมแล้วก็ภาษาค่ะ เขาต้องการอยากจะเห็นนะคะว่าถ้าหากว่าสมมุติมีลูกค้าเป็นชาวจีนเนี่ย คุณจะเข้าใจวัฒนธรรมและภาษาของลูกค้าส่วนใหญ่ที่เป็นชาวจีนได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ และอย่างที่สามสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือความเข้ากันได้กับทีมค่ะ นั่นหมายความว่าเขาเนี่ยอยากจะรู้นะคะว่าคุณเนี่ยมีความสามารถที่สามารถทำงานร่วมกันกับทีมขององค์กรของเขาได้หรือเปล่าค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะ ก็คือคุณมีคุณสมบัติที่ตรงตามที่ทางทีมเนี่ยเขาต้องการจริงๆหรือเปล่าค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ อย่าลืมเอาข้อมูลดีๆเหล่านี้ไปลองปรับใช้กันดูนะคะ และถ้าวันนี้คุณต้องการ up skill ตัวเองในเรื่องของการตอบคำถามด้านการสัมภาษณ์งาน หรือว่าสัมภาษณ์เรียนก็ตาม หรือว่าต้องการดึงศักยภาพของตัวเองออกมาให้ดูโดดเด่นนะคะ คุณสามารถทักแชทมาหาพี่แอนนี่รัวๆได้เลยค่ะ เพราะทีมงานพี่แอนนี่จะช่วยไกด์คุณแล้วก็ฝึกคุณให้ตอบคำถามแบบมืออาชีพได้ค่ะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด save แล้วกด follow page ให้พี่แอนนี่ด้วยนะคะ